สวัสดีทุกคนเราชื่อว่า teto จังเองนะจำเราได้หรือเปล่าเราเคยเจอกันในเพลงอื่นๆนะแต่ว่าถ้าใน Forsaken ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะหนูเพิ่งมาก้าตามนั้นเลยจ้าโอเคก็หนีก่อนละกันเนาะพอดีว่าตอนนี้เทโกเออ teto มาใน Forsaken เนื่องจากว่าตอนนี้ miku นั้นมีอาการค่อนข้างที่จะเรียกว่าหลอนทางจิตหรือเรียกง่ายๆก็คือโดนสะกดจิตไปแล้วก็เลยต้องหาวิธีไปช่วยเขาแต่ว่าตอนนี้เหมือนเราจะเจอโนริแทน oh my god teto ขออนุญาตหนีไปก่อนละกันนะ teto รู้สึกกลัวมากๆเลยอ่ะเออหนูกลัวหนูเต้นรอเลยไม่ใช่อะไรวะเนี่ยเอ้าสวัสดีเพื่อนปั่นไฟอยู่เหรอขอปั่นด้วยสิอันนี้เครื่องจริงหรือเครื่องหลอกผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคือเล่น Forsaken บ่อยจนตอนนี้รู้สึกเริ่มหลอนไปหมดแล้วแยกไม่ออกอันไหนเครื่องจริงหรือเครื่องปลอมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ลองปั่นดูอันนี้ก็ใช่เครื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ละไม่ต้องห่วง teto นะมีประสบการณ์ในการปั่นไฟมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ miku เคยสอนหนูในการปั่นไฟอยู่แต่ว่าตอนนี้เออ miku นั้นเออโดนภาพหลอนไปแล้วจนตอนนี้ตัวละครกลายเป็นคนหลอนไปแล้วแป๊บนึงนะ oh my god โอ้ยโอ้ยไม่นะเกจะเพิ่งตายนะเพื่อนเชลจี้เนี่ยเราจิ้มหลังให้หนึ่งทีแล้วเราก็ไปแล้วหนีก่อนละกันนะขออนุญาต teto ขออนุญาตเผ่นตัวหนีแล้วจ้าบ๊ายบายโอ้เอาจริงๆ teto อยากช่วย miku มากเลยอะก่อนหน้านี้ teto เจอสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการสะกดจิตแล้วหลังจากนั้น miku ก็เปลี่ยนไปอ่ะหลังจากนี้ teto ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วย miku ยังไงดีพยายามจะช่วยให้ miku กลับมาเป็นคนเดิมแต่ว่าตอนนี้ miku เปลี่ยนไปไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วน่ากลัวมากตัวนี้เครื่องจริงปะเนี่ยไม่เชื่อแป๊บนึงเช็คก่อนหนึ่งสอง สามโอเคเครื่องจริงแล้วแหละถ้ามันจะจริงขนาดนี้งั้น teto ขออนุญาตปั่นไฟก่อนละกันเนาะเพราะตอนนี้ teto ต้องคอยตามหา miku ด้วย miku หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคใกล้ปั่นไฟเสร็จแล้วอะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเนี่ยกว่าจะปั่นไฟเสร็จแต่ว่าถ้าอยากเติม Robux ราคาถูกแล้วก็รอไม่นานแล้วก็แนะนำร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ในวันนี้นะ teto รู้สึกดีใจมากๆเลยที่มีสปอนเซอร์เข้าอ่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปลองใช้บริการกันได้นะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยจ้าตามนั้นละกันเนาะเว้ยได้ยินเสียงเอาและโนรีกำลังไล่ฆ่าคนอย่างเอาเราว่าไม่ได้อย่างนี้ผมต้องช่วยเขาแบบฮีโร่อ่ะจิ้มเลยเอาซวยจิ้มไม่โดนอ่ะ teto หนีก่อนละกันนะ teto ยังไม่ชินในการใช้มีดสักเท่าไหร่เพราะปกติ teto ถนัดเต้นกับร้องเพลงมากกว่าพอมาใช้มีดแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่คือ teto แบบยังใช้มีดไม่ค่อยชินนะแต่ miku นี่คือใช้แบบโคตรเชี่ยวชาญเลยใช้ดาบไล่ฟันไล่ตันฟาร์มแอดอินเฟคชั่นโคตรน่ากลัวแต่ละคนไปปั่นไฟเสร็จแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งตายกันนะคือตาดีเรานั่งปั่นไฟทั้งเกมเลยมั้งเนี่ยไม่มีใครช่วยผมปั่นไฟเลยอ่ะโอเคอย่างน้อยเราก็ใกล้ดาบแล้วว่าอ้าวซวยเราโดนหลอกไม่เราปั่นเครื่องหลอกเหรอใช่ไหมเครื่องหลอกหรือเปล่าโอเคชัดเจนเครื่องหลอกโอ้ยโดนวิญญาณโอ้ยโอ้ยโดนวิญญาณโนรีไล่ฆ่าโอ้ยโอ้ยเจ็บโดนลากคนไล่ตียังไม่ไหวแล้วจิ้มตัวจริงเลยเนี่ยจิ้มไปทีนึงอ่ะอ่าเรียบร้อยงั้นผมไปก่อนละกันอย่างน้อย teto ก็ได้ร่างสองแล้วว่าขออนุญาตหนีเอาตัวรอดก่อนละกันเนาะสวัสดีจ้าเพื่อนๆมีใครให้เราช่วยอะไรไหม oh my god โนรีกำลังไล่ฆ่าคนอย่างเมามันผมขออนุญาตหาที่ซ่อนก่อนละกันนะตอนนี้เราซ่อนตรงไหนได้บ้างอ่ะซ่อนมุมนี้น่าจะเนียนอยู่เนียนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามีเรา cooldown อีกเจ็ดวิก็จะได้แล้วว่าขอเวลาอีกแป๊บนึงผมจะไล่จิ้มเขาให้ได้เลยเราต้องฆ่าไอ้พวก killer พวกนี้ให้หมดเพื่อ miku ถ้าเพื่อ miku นี่ไอจิ้ม stun ไปก่อนหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยจบเกมอ่ะโอ้รอบนี้ teto เจอโนริต่ออีกแล้วเหรอเนี่ย oh my god วันนี้เจอแต่โนริไม่เจอ miku เลยอ่ะแล้วอย่างนี้เราจะไปช่วย miku ให้กลับมาหายโดนล้างสมองได้ยังไงวะเนี่ยเออลุงนี้ไม่น่าแนะนำ miku ให้ไปเออล้างสมองเลยแบบโดนสะกดจิตอ่ะตอนแรกก็เห็น miku รู้สึกอาการช่วงนี้ไม่ค่อยดีก็เลยแนะนำว่าลองล้างสมองสะกดจิตดีไหมเพราะว่าอาการจะได้ดีขึ้นแล้วก็จะได้เออหนีจากโลกความจริงด้วยอ่ะสุดท้ายพอให้ miku ลองใช้ปุ๊บกลายเป็นเปลี่ยนไปเยอะเลยกลายเป็นฆาตกรโรคจิตน่ากลัวมากตอนนี้ teto ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยยังไงตอนนี้ช่วยได้อย่างเดียวคือปั่นไฟได้แขมองอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงหลอกเอออันนี้เครื่องจริงหรือเครื่องปลอมเครื่องปลอมเหรอหรือว่ายังไงแป๊บนึงนะผมก็ยังแยกไม่ค่อยออกเหมือนกันอะเพลงมาแต่ว่าเหมือนจะเครื่องจริงนะเครื่องนี้นะผมก็ปั่นไฟต่อก่อนละกันเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวปลอมมาโอ้ยโดนตัวปลอมจีโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสไลด์โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตัวเริ่มห่างจากเครื่องปั่นไฟทุกทีโอ้ยโอ้โหโอ้พอได้แล้วมังล่างปลอมเลือดผมไอ้ปั่นไฟเสร็จแล้วอะแต่เราปั่นไฟแบบห่างไกลจากเครื่องปั่นไฟมากเลยโอเคปั่นไฟเสร็จแล้วโอเคเหมือนจะเป็นเครื่องจริงใช่ไหม level up อย่างนี้แสดงว่าเครื่องจริงเขายังชั่วหน่อยเพื่อนๆเขาเล่นวิ่งไล่จับกันตรงไหนวะเนี่ย teto ก็อยากไปเล่นวิ่งไล่จับเป็นเพื่อนกับพวกเขาบ้างจังอะอ๋อนั่นไงเอ้าตรงไหนแวะไม่รู้ว่าผมช่วยเขาปั่นไฟก่อนก็ได้รีบปั่นไฟให้มันจบๆก่อนอันนี้เครื่องจริงเหรอเพื่อนหรือเครื่องปลอมวะเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลองปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะเราเราเราก็น่าจะได้คำตอบเองเฮ้ยเสียง warp แต่ไม่ warp มาจริงใช่ไหมโอเคเขาไม่ได้ warp มาจริงแล้วไปตอนแรกกลัวเขา warp จริงมากเลยไหมมันจะ so scary สุดๆโอ้ยเพลงมาโอ้ยอันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมอ๋ออันนี้ตัวจริงนี่ว่ะอันนี้ตัวจริงโอ้ยโดนดูอย่างนี้ผมต้องจิ้มเอาสวยจิ้มไม่ทันเพื่อน stun ก่อนเก่งมากเพื่อนอย่างนี้ต้องร้องเพลงให้ฟังเลยอ่ะไม่ใช่ไม่นะโอ้โดนโนรีหลอกด้วยโนรีจะไปไหนมานี่มาเราขอโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเราเราแค่แซวนายเล่นเราแค่แซวนายเล่นโนรีใจเย็นนะอย่าฆ่าเราเลยเราก็แค่เป็นเอ่อโวคารอยคนหนึ่งอ่ะจิ้มหลังเลยนี่ไงจิ้มโดนแล้วไปและลาก่อนบ๊ายบาย teto ขออนุญาตหนีก่อนละกันนะ teto ก็แค่อยากตามหา miku ที่หายไปเฉยๆที่กลายเป็นคนไร้สติไปแล้วอะไรฆ่าคนอย่างน่ากลัวแต่ teto ก็จะไปช่วยเขาให้กลับมาเป็นคนเดิมให้ได้อะต้องกลับมาเป็นโวคารอยที่ทุกคนชื่นชอบให้ได้เลยเอาแล้วโนรีวิ่งไปไหนแล้ววะเอาดีโนรีเดินติดขื่อเหรอเพื่อนหรือว่ายังไงเหมือนตอนนี้เขากำลังจะไล่ฆ่าเกแล้วเขาก็นั่งไตตีรอตีจังหวะนี้จะเอายังไงโนรีจะฆ่าเขาได้หรือไม่แล้วเขาก็พุ่งวอยรัดไปแล้วแต่พุ่งไปไม่โดนละเกก็เลยพุ่งตามไปแล้วเซเนจี้ก็ stun ต่อแล้วก็ปาวอยโอสตาโอ้โหโดนสามคนสยองขวัญเลยแล้วตอนนี้เพื่อนก็ได้บล็อกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะต่อยเมื่อไหร่เพื่อนไม่ต่อยงั้นผมจิ้มเองอ่ะเพื่อนจะต่อยไหมเอาซวยเพื่อนตายแทนกรรมไม่เรียบร้อยเพื่อนตายไปแล้ว first blood ของวันอ่าเรียบร้อยมีคนตายไปแล้วหนึ่งงั้นโนรีมานี่มาเฮ้ยจิ้มนี่ไอโดน stun ไปก่อนโอเคผมได้ร่างสองแล้วผมว่าผมหนีแล้วก็ไปหาเครื่องปั่นไฟต่อดีกว่าที่ปั่นไฟดีกว่าเราช่วยเพื่อนประมาณนี้พอละกันเนาะขอให้เออเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องหลอกสาธุเก้าเก้าเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกิดใช่หรือเปล่าอืมเครื่องนี้แปลกๆนะผมว่าใช่ไหมมันต้องใช่แล้วแหละหรือว่าไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกรีดละได้ยินเสียงกรีดน่าจะเป็นเครื่องปลอมนี่อ่ะเดี๋ยวผมลองปั่นให้เสร็จก็ได้ผมเป็นคนอินดี้อ่ะรู้ว่าเป็นเครื่องปลอมแต่ผมก็จะปั่นให้เสร็จอ่ะอินดี้จัดใกล้ปั่นเสร็จแล้วเราจะได้รู้ความจริงแล้วว่าเครื่องจริงหรือเครื่องปลอมอ่ะโอเคได้คำตอบแล้วสรุปคือเอาเครื่องจริงเหรออ่ะเครื่องหลอกจริงด้วยโอ้ my god แล้วโนรีเขาจะวิ่งมาฆ่าผมแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโนรีอย่าฆ่าผมเลยเรียบร้อยเพื่อน stun สวยมากเออ very good อ่ะแล้วเราก็ปั่นไฟเครื่องหลอกอ่ะดีใจจริงๆเลยว้าวเมื่อไหร่จะจบหมดเวลายังหมดเวลาหรือยังผมแยกไม่ออกโอเคหมดเวลาจริงๆสักทีอ่ะตอนแรกคิดว่า teto จะโดนภาพหลอนตายแล้วนะเนี่ยโอ้ยรอบนี้เจอวันเอกแล้วอ่ะแต่ไม่ใช่ skin miku สุดท้ายวันนี้ teto ก็จะไม่เจอ miku ใช่ไหมไม่ teto ก็แค่อยากจะช่วย miku ให้กลับมาเป็นคนเดิมเองอะ miku เราขอโทษวันหลังเราจะไม่แนะนำเออการล้างสมองแล้วอะจะไม่แนะนำวิธีการสะกดจิตแล้วว่าไม่รู้ว่าเธอจะเป็นคนอย่างนี้อู้ไม่ก็เกือบตายแล้วไงเราเกือบโดนแล้วสวัสดีเพื่อนนายกำลังปั่นไฟกันอยู่ใช่ไหมอะมาเดี๋ยวเราช่วยปั่นนะแป๊บนึงนะผมปักหมุดก่อนแล้วกันนะอะปักไฟปั่นไฟไปนี่แหละเราเป็นวิถีคนดีอะรีบปั่นไฟให้มันจบๆดีกว่าเร็วเพื่อนอันนี้ไม่ใช่เครื่องหลอกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนนี้เราเจอวันเองไม่ได้เจอโนริแต่ว่าก็หลอนเหมือนกันว่าอันนี้เครื่องจริงหรือเครื่องปลอมช่วงนี้ผมรู้สึกหลอนมากเลยว่าเออมันเครื่องจริงหรือเครื่องปลอมไว้โดยที่กระทั่งตานั้นไม่ได้เจอโนริก็ตามอ่ะแต่มันเจอโนริบ่อยจริงช่วงนี้มันเจอบ่อยเกินจนหนูหลอนแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปสีซีดไม่น่าใช่เพราะว่าตานี้เราไม่ได้เจอโนรินะตอนนี้ผมหลอนแล้วช่วยด้วยโอเคใกล้ปั่นไฟเสร็จแล้วอ้าวสวัสดีเชลเลตกี้นายจะช่วยเราปั่นไฟด้วยเหรอดีมากเลยเพื่อนอ่ะงั้นขีดหนึ่งเราให้นายละกันเอ้าดีวันเอ็กอุ้ยเขาจะปาขึ้นใส่อ้าวโดนด้วยโอ้ยไปแล้วเขาปาโดนด้วยไงแย่แล้วเขาจะฆ่าผมแล้วทำไงดีงั้นผมก็ต้องเฮ้ย moonwalk จิ้มเลยเอาสวยจิ้มไม่โดนหลังอ้าแย่แล้วหนีก่อนช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยปาที่เกิร์เมนแต่ปาไม่โดนผมแต่ว่าผมว่าผมว่าการจะตายไม่นะ teto จะตายไม่ได้ teto ไม่ยอมโอ้ยอู้เกือบโดนแล้วว้าวว้าวว้าว stamina ผมจะหมดแล้วโอ้ยโดนตีจนได้ใครก็ได้ช่วยหนูทีหนูจะตายแล้วดู teto ขอพิซซ่าหน่อยเพื่อนขอพิซซ่าหน่อยเพื่อนเพื่อนพิซซ่าพิซซ่าไม่มีเลยเหรอพิซซ่าขอพิซซ่าหน่อยโอเค thank you so much อุ้ยเขาปาขึ้นเนี่ยแล้วผมก็หลบเลยว้าเกือบตายแล้วยาอย่าฆ่า teto เลยอู้เกือบโดนแล้วแป๊บนึงนะตอนนี้เขาจะล่าใครเหมือนเขาจะล่าผมหรือว่าเขาจะล่าเพื่อนตอนนี้เขาเปิดตาแล้วเอาไงวันเอ็กจะสู้กันปะล่ะถึงแม้วันนี้เราไม่เจอ miku ไม่เป็นไรเราจะปราบนายเองวันเอ็กนายคือต้นเรื่องเหมือนกันใช่ไหมล่ะนายคือต้นเรื่องอุ้ยสวยแล้วปาหลบขึ้นโอ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทันอย่างนี้ไม่น่าดีงั้นผมก็จิ้มเอาสวยจิ้มไม่โดนด้วยโอ้ my god ผมกำลังจะตายช่วยด้ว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 ยโอ้หนีก่อนหนีก่อนจะทำลาย teto เลยหนูกลัวแล้วอ่ะโอ้โหหนูกำลังจะตายอ่ะเลือดเหลือโคตรน้อยเลยตอนนี้ขออนุญาตหนีไปซ่อนเลยละกันนะ teto ยังไม่อยากตายแม้เดี๋ยวโดนล้างสมองเป็นเพื่อน miku แน่ๆไม่อยากเป็น killer เป็น survivor ดีแล้วขออนุญาตรักษาตัวก่อนละกันเนาะโอ้ยรักษาตัวเองเสร็จสักทีเลือดเพิ่มกลับมา แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวอ่ะแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอมันมีแค่เพิ่มมาแปดสิบไม่ใช่เหรอโอ้ยแย่แล้วเพื่อนกำลังจะตายไม่ไม่นะเอเลียสเอเลียสตายแล้วเอาซวยแล้วเขาก็ล่าผมอีกแล้วคนดูไม่นะเขาล่าผมอีกแล้วอ่ะคือเฮ้ย moonwalk จิ้มเลยนี่ไงจิ้มโดนหลังซะด้วยจิ้มโดนได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคผมหนีแล้วอ่ะรอดผมใกล้ได้ร่างสองแล้วว่างั้นผมนั่งจุกวันเอ็กตลอดทั้งเกมเลยแล้วกันมาดิวันเอ็กจะมาทางไหนอ่ะเนี่ยแล้วเราหลบแบบดิจิตอลเอาซวยไม่นะเขาตีโดนโอ้ไม่ก็แล้วขาโดนด้วยแล้วผมก็หลบอุ้ยหูเพื่อนผลักมาเกือบโดนผมแล้วไงผมเกือบตายอ่ะอย่าวันเอ็กอย่าทำร้ายเราเลยโอ้ซวยผมกำลังจะตายช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โอ้เลือดผมเลือดผมอ่าโดนจนได้ว้ายลาก่อน teto เราอะเฮือและแล้ว teto เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่า teto นั้นหายไปไหนเพราะว่าเขาตายอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่อยากเห็น skin teto ร่างสองแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งตอนนี้เลยละกันช่วยว่าเข้ามา map แล้วเออแล้วเตอตายแล้วก็เกิดร่างสองท่าดาดิ โอ้โห teto ร่างสองโคตรสวยครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น skin ของตัวละคร teto เขานะครับผมเนี่ยพอเป็นร่างสองแล้วบอกเลยว่าความสวยงามนี่แบบอลังการมากดูดีขึ้นเยอะแต่ว่าตอนซ่อนนี่คือซ่อนไม่เนียนเลยนะดูออร่าเขาสิโคตรเด่นอ่ะจะเอาไปซ่อนใครไว้เนี่ยก็ มีแค่นี้แหละ